5. อันนสังสาวกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอันนสังสาวกะเถระ พระอันนสังสาวกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 155 พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระฉวีวรรณดั่งทองคำ กำลังเสด็จไปในระหว่างร้านตลาด มีลักษณะอันประเสริฐ32ประการ คล้ายแท่งทองคำ 156 พระนามว่าสิทธัตถะ ดั่งดวงประทีปส่องโลกให้สว่างโชติช่วง ผู้มีพระคุณหาประมาณมิได้ หาใครเปรียบเทียบมิได้ ทรงฝึกฝนพระองค์แล้ว ทรงไว้ซึ่งความรุ่งเรือง ข้าพเจ้าได้เห็นแล้ว ได้ปีติอย่างยิ่ง 157 ข้าพเจ้าถวายอภิวาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว นิมนต์พระองค์ผู้เป็นมหามุนีให้เสวยแล้ว พระมุนีทรงประกอบด้วยพระกรุณาในโลก ทรงอนุโมทนาแก่ข้าพเจ้าในครั้งนั้น 158 ข้าพเจ้าทำจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณา ผู้ทรงก่อให้เกิดความชื่นชมอย่างยิ่ง บันเทิงอยู่ในสวรรค์ตลอดกัปหนึ่ง 159 ในกัปที่ 94 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายทานไว้ครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายภิกษา 160 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระ อันนสังสาวกเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ อนัสังสาวกเถราปทานที่5จบ